Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท โบด็อก แปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมวันนี้พบกับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมกับรายการRakball Live นะครับผมประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับผมก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะครับผมและตอนนี้ก็จะผ่านเดือนกุมภาไปแล้วไวเหมือนกันนะครับปีปีหนึ่งเนอะ
ครับ
เดือนเดือนแห่งความรักครับอืม
เนอะ ผ่านไปแล้วแต่เราก็ยังมีความรักให้กันทุกวัน
ครับ
ครับผมอ่าเมื่อคืนนี้ครับผมแล้วก็มีฟุตบอลนะครับผมแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรปาลีกนะครับผมที่เตะไปเมื่อคืนนี้มารายงานผลให้ทราบกันนะครับผมเริ่มที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกดีกว่าครับเมื่อคืนนี้ก็มีพลิกโผสองคู่เลยด้วยกันนะครับผมคู่แรกครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับทางด้านของอินเตอร์มิลาน
อืม
นะครับผมคู่นี้ก็
พี่โบ
พลิกโผก็ยังไงก็เป็นเหมือนมันเป็นแมตช์ชี้ชะตาของอินเตอร์มิลานเนาะ
อืม ลานิเยลี่
ใช่ครับผมแต่ก็
คำเดียวกัน
ทำท่าเกมทำท่าว่าจะเสมอแต่ก็สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นโอลิมปิกมาร์เซย์มายิงนาทีสุดท้ายจริงๆ
อังเดอายู
หนึ่งศูนย์
ตัวเก่งเลยตัว
ใช่
อืม
นี้
ตัวเก่งของโอลิมปิกมาร์เซย์ครับผมก็ชนะอินเตอร์ไป หนึ่งศูนย์นะครับผมทำให้
ครับ
นัดทำให้ได้ความได้เปรียบด้วยเพราะไม่เสียประตูในบ้าน
อ่า
ถ้าต่อไปอินเตอร์ต้องไปยิงในบ้าน หนึ่งศูนย์ ต่อเวลาต้อง สองศูนย์ เท่านั้นและห้ามเสียประตูด้วยก็ถือว่าเป็นงานหนักเหมือนกันนะ
วันนี้ก็ต้องนั่งลุ้นอีกว่าจะมีข่าวเหมือนกับโบอาร์ตว่ะ
อ่าก็ต้องดูไปแต่เขาอาจไม่ได้โดนยำเหมือนเชลซี
อ่า
อ่าครับผมแต่สกอร์ต้องยิง สองศูนย์ เหมือนกันอ่าผมอีกคู่หนึ่งครับบาเซิลพบกับบาเยิร์นมิวนิกผม
อ่าอันนี้อันนี้พี่โผหนักกว่า
ใช่นะครับผมแต่บาเซิลบอกแล้วว่าเขาเก่งจริงๆในบ้านเพราะเขาปราบแมนยูมาแล้ว
เออปราบผีแดงก็ปราบผีแดง
นะครับผมจำได้
ครับใช่ครับ
ใช่เขาปราบมาแล้ว
คือหยุดหยุดผีแดงไม่ให้เข้ารอบนะ
ใช่เพราะเขาอาจจะเขี่ย
ผีแดงเขาตกรอบ
บาเยิร์นตกก็ได้นะผมเพราะว่าเขาชิงความได้เปรียบ
เออ ครับ
ก็ยิงช่วงท้ายอีกแล้วเหมือนกันเลยเหมือนเกมนัดขึ้นมาผมก็เอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป
เออ
หนึ่งศูนย์
เมื่อวานผมได้ดูครึ่งแรกนะ
เหมือนกัน
อ่า
เล่นดีมากบาเซนครับยิงชนเสาชนคาน
เล่นดีใช่ไหม อ๋อฮะ
อืม
บ่อยมาก
ต่อไปต้องไปขยายเสาโกป่ะ จะได้ไม่ต้องชน
ครับ
นัดหน้าก็คง
โดยเฉพาะชากิรี่นะ
อ่า
ที่บาเยิร์นเซ็นมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่าให้เขาเล่น
อืม
เล่นดีมาก
คิดว่า
ครับ
ยอด
นัดต่อไปนี้กลับไปเล่นบ้านบาเยิร์นนี่มีสิทธิ์ไหมบาเยิร์น
ก็มีสิทธิ์เหมือนกันครับเพราะว่าเกม
แต่ก็ต้องแบบต้องได้ไวนะ
น่าต้อง
แต่ถ้าแบบครึ่งแรกยิงไม่ได้แล้วครึ่งหลังนี่กดดันนะ
เขาต้องเล่นเกมรับอยู่เลยแหละถ้าไปเล่นนอกบ้านนะ
กดดัน ใช่ แต่ถ้าโดนยิงก่อนนี้
เน้น เน้นไว้ก่อน
สนุกนะ
ครับ
บาเยิร์นต้องยิงถึงสามลูกด้วยกันนะ เวลาอะไรที่งานเข้ากันแน่นอนเลยนะครับผมแล้วก็อีกคู่นึงครับผมเป็นยูโรปาลีกนะครับผม
อันนี้ไม่พลิกครับไม่พลิก
คู่นี้ คู่นี้พลิกเผ็ดมาก คู่นี้แบบสนุกมาก
พลิกพลิกตรงที่มันเป็นเด็กเก่าโบอาร์ตอ่ะทีมเก่าของโบอาร์ตอะครับ
อ๋อนะครับผมก็เป็นทางด้าน เรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมเป็นเล่นที่ที่สองครับเจอกับทางด้านปอร์โต้เรือใบก็เล่นในบ้านก็ไม่มีอะไรพลิกโผ
ครับ
ชนะ
สบายสบาย
ไป สี่ศูนย์
ครับ
รวมผลสองนัด
ปอร์โต้ ตัวสองนัดชนะไป หกหนึ่ง
อืม
พอนัดแรกก็ชนะมา สองหนึ่ง นะครับผมก็เอาชนะไป
ใช่
หกหนึ่ง ก็กุนอังเกโลนี่ยิงไวด้วยนะ
เบิกล่องก่อน
ยี่สิบเอ็ดวินาที
เบิกล่องด้วยเวลา ยี่สิบเอ็ด วินาที
ยิงแล้วโอ้โหวิ่งไวมาก
เขี่ยปุ๊บยิงเลย
<laughs> ก็ทำให้แบบนะทุกอย่างเลยแต่ว่าผมดูรูปเกมแล้วแมนซิตี้เขา จริงๆเขามาเขาเก่งจริงๆยอมรับ นี่ก็ชนะไปก็เข้ารอบไปแล้ว
อืม
คืนนี้ก็เหลืออีกหนึ่งแมนยู
พอชนะเสร็จเขานาสีเขาออกมาคุยเลยนะเขาบอกว่าอยากจะชิงถ้วยเนี้ยกับแมนยู
อ๋อคุยว่าอะไรครับ อ๋อนัสสีนัสลี่เหรออ๋ออยากชิงกับแมนยู
อ่า ใช่
แมนยูคืนนี้ต้อง
ผ่านนะเจ็ดแล้ว
อ่าแต่ไปเล่นในบ้านชนะแล้วก็ความได้เปรียบไงมาสองหนึ่ง
เออเขาก็ชนะมาสองศูนย์
สองชนะมาสองศูนย์ใช่เพราะฉะนั้นโหคงจะยากครับที่อาจจะจะชนะแมนยู
ใช่ ปาฏิหาริย์เท่านั้นนะ
ใช่แต่ถ้าชนะได้ก็หัวเราะกันให้สนุกนะครับ <laughs> เราก็ไม่รู้นะโหเอามาถึงข่าวแมนยูบ้างเอาพูดถึงแมนยูว่าตอนนี้ก็มีข่าวดีสำหรับสาวกแมนยูสำหรับตัวลูกรักลูกรักตัวนี้ของแมนยูเลย
<laughs> เออ
หนูนา
เฮ้ยเป็นแฟนโปรด
หนูนา
เป็นตัวโปรดของแฟนบอลผีแดงด้วย
ใช่รักมากทุกคนผีแดงของชอบมากพอได้ยินข่าวว่า
รักมากตัวเนี้ย
หนูนาจะต่อสัญญานะครับผมเพราะว่าทางด้าน
โอ้ปลื้มปลื้ม
ผีแดงจะยื่นต่อสัญญาให้หนูนาอีกสี่ปี
เออ
ด้วยมูลค่า หกจุดห้า ล้านปอนด์นี่โห
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อย หกจุดห้า ล้านปอนด์เพิ่มขึ้นนะครับผมแบบล่อใจให้
อืม
หนูอยู่อีกสี่ปีเพราะฉะนั้น
ล้างตัวไว้ล้างตัวไว้
มีสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าทีมอื่นก็ไม่เห็นมีใครสนใจนะเพราะฉะนั้นคงต้องอยู่แมนยูต่อไป
ครับมีสิ <laughs> อ่าก็คงต้องอยู่แมนยูครับ
นะผมแมนยูก็คงจะแบบยิ้มเนอะ
อ่า
คงจะยิ้มกันไปได้หนูนามาเออนะ
ครับผม ขัดใจแฟนบอลผีแดงแต่ถูกใจแฟนทีมอื่นนะครับ
สี่ปี <laughs> อ่าไม่แน่เดี๋ยวฟอร์มว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้นะใครจะไปรู้
เออ พอเขาเล่นดีก็ดีจนชิบหาย
<laughs> นะครับผมก็ว่ากันไปไงก็เป็นถือว่าเป็นข่าวดีของแมนยูนะครับผม
เออ ใช่ครับ
ก็หนูนาอยู่ไงเดี๋ยวเป็นข่าวดีแล้วกันนะครับผมอ่าอ่าโอเคอ่าเมียมาที่ข่าวของคุณต้นครับวันนี้มีข่าวอะไร
อ่า
มาข่าวอีกข่าวหนึ่งของแมนซิตี้บ้างนะครับ
เออ
อ่าแมนซิตี้
ครับ
คู่คู่แข่งกันเลย
ครับผม
อ่ะ
ล่าสุดมันโชมันโชมันชินี่นี่แหละ
อ่า
โรเบโต
โรเบโตมันชินี่
เออ
อ่าคุณซื่อ
ก็ประกาศยกโทษเหมือนกัน
อ่า
ครับ
ยกโทษให้ใครครับ
ยกโทษให้เตเวสครับ
ยกโทษ ยกโทษให้ตัวเอง
ยกยกโทษให้เตเวสนะครับ
อืม
ทั้งทั้งที่เขาไม่ได้เอ่ยขอโทษเลย
อ่า
ก็ประกาศบอกว่า
อืม
เปยว่าน่าจะดึงตัวกลับมาเล่นในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้า
อืม
อ่า
อื ม
เพื่อ โค้งสุดท้ายของการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ
อืมเพราะว่าแมนซิตี้ก็ยังมีโปรแกรมเจอแมนยู
ใช่
โปรแกรมหนักมาก
เพราะฉะนั้น ใช่เพราะฉะนั้นแบบยังเจอทีมใหญ่เยอะ
อืม
ครับผมแล้วก็แต้มยังไม่ขาด
เพราะฉะนั้นก็ต้อง
เจอ
ด้วย
เอาไว้ก่อน
ไปเจอทีมเก่าไง
เอาไว้ก่อนลูกรัก
เผื่อเตเบสลงยิงทีมเก่า
ใช่
ครับ
นะ
อีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวของเจ้าพ่อทวิตเตอร์นะครับ
ครับผม
อืม
โจยี่บาตัน
ครับ
อ๋อ
ก็ออกมาโพสต์รูป ชุดแข่งใหม่ของทีมชาติอังกฤษนะครับ
อ่า
อ๋อที่จะ
ทั้งที่ทั้งที่อัมโบนี่ซึ่งเป็นบริษัทผลิตเสื้อผ้า
ที่จะ อืม
ผู้ผลิตเสื้อผ้าของทีมชาติอังกฤษ
ของ ยังไม่มีแผนเอ้ยมีแผนจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้า
มีแผนจะเปิดตัว วันที่ยี่สิบ
อืม
แต่ว่าเขาโชว์ภาพก่อนเลย
เก้า วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เขา
อ๋อ
ครับผม
จะเปิดตัวในวันเกมอุ่นเครื่องกับฮอลแลนด์
ครับผม
อ๋อเป็นชุด
อ่า
ทั้งที่
อังกฤษที่จะใช้ในยูโรนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมทั้งที่เป็นความลับมานานนะ
อ่า
เจ้า
อืม
โอ้เจอยี่บาตันอีก
เขาเขาต้องบอกเขาต้องบอกว่าไงนะความลับมันมีอยู่ในโลก
แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะถ้าคิดอย่างเงี้ยนึงอาจจะเป็นการตลาดของอัมโบหรือเปล่าเป็นการแย้มๆโปรโมทอะไรอย่างงี้
คงจะเป็นที่พอใจของแอมโบครับ
อ่านะอาจจะเป็นการโปรโมทของเขาหรือเปล่านะแบบ เอาใช้บาตันเนี่ย
แต่ผมก็ไม่เห็นมันเปลี่ยนแปลงเยอะนะตัวใหม่ที่เขาออกมากับตัวเดิม
ก็ ปกตั้งขึ้นไงจากปกนอนก็เป็นปกตั้งแล้วเป็นขอบสีแดง
ครับ
ก็มีขอบหน่อย
เออ
สวยขึ้นสวยขึ้น
เออคุณไป
ครับ
ฮะ
สังเกตดีแล้วเนี่ย
ใช่ก็จากปกนอนเป็นปกตั้งนะ
ผมเห็นโลโก้กับเป็นตัวนั้นอยู่ที่เดิมเป๊ะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแค่สี
อืมก็เรียบเรียบง่ายๆเออเรียบเรียบง่ายๆตามสไตล์ของอังกฤษเขาแหละ
ครับผม
ครับผม
นะ ว่าไปอ่ะ
ผู้ปกครองก็ปวดหัวต่อ
ครับผม
ควักเงินเยอะ
อ่ะมาที่ข่าวเลยครับคุณพี่โอวันนี้
เตรียมชุดจะมา ข่าวข่าวของทีมพวกเราสามคนนะครับเป็นข่าวสิงห์บลูเซลซีนะครับก็มี
อ๋อเชลซี นักเตะสุดหล่อของเรา
นั่นนะครับเอ่ยถึงชื่อเฟอร์นันโดตอเรสหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า
ก็
เสรีการยิงไหม
มีครับก็ล่าสุดนะครับมีเว็บไซต์แห่งหนึ่งเขาจดทำสถิติไว้เลยว่า ตอเรส บืนฝืดมากี่นัดกี่กี่วันกี่เดือนละอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
เขาจดสถิติตั้งแต่ที่ครั้งที่ตอเรสยิงประตูได้สองลูกในเกมที่เจอกับแก๊งนะครับโดยยำแก๊งไป ห้าศูนย์ ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
อืม
ตัวตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ยิงประตูไม่ได้เลย
ครับผม
ก็เขาก็ นับถึงตอนนี้รวมไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบหกวัน
ครับ
อืม
โอ้จดสถิติไว้เรียบร้อยแล้วก็ช่วงที่เวลาเล่นมาโดนใบเหลืองทั้งหมดแปดใบกับหนึ่งใบแดง
อืม อืม
อืม
ได้เยอะกว่ายิงประตูอีก
ให้เยอะกว่ายิงประตู ไม่แน่ฟอร์มอาจจะเริ่มดีขึ้นก็ได้ผมก็ยังจับตาดูอยู่
เป็น อืมเหมือนกับตอนนี้คงมาเปิดดูแล้วคงจะช้ำใจตัวเองเหมือนกันนะ
เขาคงแบบ นะเขาก็เครียดเดี๋ยวเขาก็อยากทำให้ฟอร์มตัวเองดีอะ
เออเขา เขาก็บ่นว่าเฮ้ยมาอยู่กับสิงห์บลูทำไมยิงยิงประตูไม่ได้ควานหาประตูไม่ได้สักที
ว่าสื่อเขาก็กดดันทุกอย่าง ผมว่ามันขึ้นอยู่ที่การจัดตัวในการลงเล่นมากกว่าว่า
อ่า อาจจะเข้าขากันยังไม่ลงตัวกับทีมด้วย
ผมเห็นเขาก็อ่าบางครั้งเขาไม่ยิงแต่เขาก็มีส่วนช่วยกับเกมการจ่ายบอล
อ่ามีจ่ายบอลให้เพื่อนยิงอะไรเงี้ย
อ่า
ครับผม
เยอะ
โอเคเรามาที่ข่าวฟุตบอลไทยของเราบ้างอันนี้ก็เป็นฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับผมก็
อ่าครับผม
พี่ไทยของเราเมื่อวานนี้ก็พบกับทางด้านฟิลิปปินส์นัดแรกที่เราชนะมา สิบสามศูนย์
อ่า
นะครับผมที่ย้ำหม่องไป
ยำพม่า
อ่าเมื่อวานนี้เจอกับฟิลิปปินส์
อ่า
เซอร์ไพรส์ก่อนนัดแรกคือฟิลิปปินส์กระตุกหนวดเสือครับยิงนำเราก่อนเลย หนึ่งศูนย์
อ่า
อ่าฮะผมทำให้พี่ไทยเราโกรธมาก
โกรธมาก
ใส่ไม่ยั้งเลยครับ ชนะไป สิบเจ็ดสอง
อืม แต่ก็
ก็เลยว่าถ้าขายรั่วกันสุดๆเลยครับผมก็ทาง
สงสารผู้รักษาประตูฟิลิปปินส์
ใช่
รับงานหนัก
โดนไปบอกว่ามากระตุกหนวดเสือนะอ่าครับผมก็กฤษดาวงแก้วครับผมคนนี้ก็เหมาคนเดียวหกประตูนะครับผมก็นำนำเป็นดาวซันโวด้วย
เออ อ่า ครับ
นะครับผมแล้วก็สราวุธเถื่อนการก็ยิงอีกสามเมื่อวานยิงสี่นะครับผมแล้วตอน
ผมนึกว่าสราวุธสังคม
ไม่ใช่ครับผมตอนนี้คือดาวซันโวก็เป็นกฤษดาวงแก้วอ่ะยิงไปเก้าประตูแล้วแล้วก็ตามด้วยสราวุธเถื่อนการคนนี้ก็เก่งเหมือนกัน
ครับผม อืม
เก่งมากก็ยิงไปเจ็ดประตูแล้วนำเป็นดาวซันโวสองคนเลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็วันนี้โปรแกรมของเราก็คือเราเข้ารอบรองเรียบร้อยแล้วแหละ
อ่า
นะครับผมเข้าไปเอ่อวันนี้เราจะเจอกับทางด้านของอินโดนีเซียอินโดนีเซียก็ชนะเหมือนกันแต่เราจะชิงกันว่าใครจะเป็นที่หนึ่งของสาย
อ่า
เอ่อแต่ดูแล้วเราไม่น่าพลาดนะเพราะว่าเรายำยิงคู่แข่งมาเยอะที่สุด
แต่แต่ข่าวบอกว่าโค้ชคนใหม่ที่จะมาคุมฟุตซอลไทยอ่ะเขามานั่งดูเกมแล้วไม่ใช่เหรอครับก็เป็นวิกเตอร์เฮอร์แมน
อ่า ใช่นั่งดูแล้ว ใช่นะครับผมก็จะเตรียมตัวเปิดตัวกับทีมชาติไทยเร็วนี้ก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อไปแล้วว่าเขาจะทำดึงทีมชาติไทยให้กลับมาติด
อ่า ทีม
top สิบให้ได้ของโลก
ระดับโลก
ใช่ผมอาจจะสูงสุดถึงเจ็ดอันดับเจ็ดของโลกเลยก็ได้เขาจะ
อ่า
กลับมาให้ยิ่งใหญ่เพราะว่าเขาก็เคยดูเอ่อฟุตซอลไทยมานานตั้งแต่สมัย ตอนที่คนเก่าคุมอยู่นะครับผมเขาก็บอกว่าชอบแล้วเขาก็ยังชื่นชอบในตัวของสราวุธเถื่อนการด้วยว่าเป็นนักเตะฝีมือดีนะครับผมเป็น
ครับผม อืม
ใช้ได้เลยครับผมวันนี้
หามีคนคู่อื่นไหม
นะครับผมคู่อื่นไม่มีคู่อื่นแล้วครับผมคู่อื่นก็มีทางด้านของ
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียชนะพม่าไป หกสอง นะครับผมนี่คือสายเดียวกันส่วนสาย B
ครับสายเอสายเอ
อ่าฮะส่วนสาย B ก็เป็นมาเลเซียเสมอออสเตรเลีย สี่สี่
ครับ
ครับผมแล้วก็เวียดนามชนะกัมพูชาไป เจ็ดหนึ่งครับผมก็คือพูดง่ายๆว่า
อ่า
<coughs> เขาเขาเต็งไว้นะว่าเราน่าจะชิงกับออสเตรเลีย
อ่า
ก็ต้องดูกันไปว่าจะมีพลิกโผหรือเปล่า
ครับผม
นะครับผมอ่ะทีนี้มาข่าวไทยข่าวสุดท้ายครับผมอันนี้เป็นของทีมชาติ
อืม
ทีมชาติไทยนะครับผมตอนนี้ก็ฝึกซ้อมการที่จะพบกับโอมานในสายเฟิร์มโลล่าสุดครับผมก็อาจจะเกิดข่าวร้ายแล้วเนื่องจากเจ้าโอ๊ตณัฐพงศ์นะครับผม
โจทณัฐวุฒิเอ้ย
เจ้าโอ๊ตนะครับ
โจท
<laughs> เจ้าโอ๊ตณัฐพรพันฤทธิ์เออ
เออณัฐพรผม
ผมณัฐพงศ์เลยผมชอบสับกันณัฐพรกับณัฐพงศ์เนี่ยไม่รู้จะนัดกันมาทำไม
นึกชื่ออยู่ เออ <laughs> พี่น้องกัน
<laughs> แล้วผมเจ้าโอ๊ตนะครับผมก็อาการบาดเจ็บตอนนี้คือยังไม่ดีขึ้นเลยนะครับผมเพราะว่า
<laughs> ครับ
ยังมีอาการบาดเจ็บเรื้อรังอยู่นะครับผมจะทางด้านวินนี่เชฟเฟอร์ก็บอกว่า
อืม
คงอาจจะหาตัวมาแทนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือโอ๊ตก็ให้สัมภาษณ์ว่าก็ยอมยอมที่จะให้คนอื่นมาแทนเพราะว่าตัวเองก็ไม่ดีขึ้นเลยก็ล่าสุดก็เรียกทางด้านของใหญ่
ครับ
นินวงนะครับผมก็กองหลังของพัทยามาติดก็น่าจะบินมาเย็นนี้ครับที่เชียงใหม่ก็เรียบร้อยเพราะว่าคนนี้ก็เก่งนะใหญ่นินวงว่าเป็นกองหลังที่ปึกมากทำให้พัทยาเสียประตูน้อยด้วย
ครับ อืม อืม ครับ
นะครับผมฟอร์มดีมากนะตรงนี้ก็ถือว่าก็ต้องลองดู นะครับผม
ทำใจไว้ด้วยปะ
นะ
ทำใจไว้ด้วยปะ
ทำใจไว้ว่ามั่นใจเชฟเฟอร์เขามั่นใจเราก็ต้องมั่นใจตามนะนะครับผมโอเคครับผมมาไปที่โปรแกรมคืนนี้ครับ
อ่ะ มาปิดท้ายโปรแกรมดีกว่า ครับโปรแกรมคืนนี้ก็มีโปรแกรมยูโรปาลีกนะครับรอบสามสิบสองทีมนัดสุดท้ายเป็นนัดที่สองแล้ว
อืม
ก็วันนี้มีเตะกันสิบห้าคู่ห้าสิบห้าคู่นะครับ
ห้าคู่เลยเอาคู่เด็ดๆเลยครับ
ครับผม เอาคู่เด็ดเลยต้องยกให้คู่นี้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดรังเจอกับอาเจกก็นัดนี้จะไม่มีเวนลูนี่
อืม อ่าเขาบอกวัยรุ่นนี่ไม่สบาย
ไม่สบาย
อืมสำออยเปล่า
คือเหมือนกับว่า ไม่สบายแต่เขาไม่ได้เอา นะ
เขาบอกว่าเป็นอะไรที่คอนะเป็นหวัดลงคอหรืออะไรสักอย่าง
อ่า ประมาณนั้น
อ่าแล้วอาจจะเป็นแผนของเซอร์ก็ได้รุ่นนี้ไม่ลงไม่ลงอ่ะ
อ่าเอาไว้เก็ต เอาไว้เล่นเกมลีกเออ
ตอนสุดท้ายลง อะไรเงี้ย แต่เขาก็น่าจะ
ครับผม
drop ได้นะเพราะเขาโอกาสได้เปรียบเยอะ
ครับผม ใช่เล่นในบ้านด้วย
อ่าครับผม
อ่าไปที่แอตเลติโกมาดริดเจอกับลาซิโอนะครับ
ครับผม
แล้วก็ อีกคู่ครับ
คู่นี้ ไอมาดริดกับลาซิโอก็ข่าวร้ายของลาซิโอเหมือนกันนี่ว่าทางด้านของโคเซ่ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับผม
ก็อดหมดสิทธิ์ลง
หมดสิทธิ์
อืม
แล้วก็อีกคู่ที่ได้รับความสนใจอยู่ก็เป็นบาเลเซียเจอกับสโต๊กซิตี้อ่า
อืมสโต๊กต้องกลับมานะครับถ้าจะเข้ารอบ
ครับผมถ้าอยากจะเข้ารอบต้องชนะครับ
ต้องชนะนะครับผมถ้า แพ้หรือเสมอนี่จบนะ
อ่า
ครับผม
ครับผมอ่ะ ส่วนคู่อื่นไปติดตามกันได้ที่ทางเว็บไซต์ Rakball ดอท เน็ต นะครับมาปิดท้ายที่โปรแกรมฟุตบอลกระชับมิตรนะครับ
ครับผม
ก็นี่เลยครับ ซาซาอุดิอาระเบียนะครับเจอกับนิวซีแลนด์นะครับอิหร่านเจอกับจอร์แดนนะครับอียิปต์เจอกับยูกันดานะครับแล้วก็โอมานเจอกับอินเดียโดยโปรแกรมนัดกระชับมิตรเตะกันแปดคู่ก็พรุ่งนี้ก็จะคาบผลมารายงานให้ทราบนะครับ
อืม ซาอุนี่ที่ว่าคัดฟุตบอลโลกเหมือนเราใช่ไหมเขาเตะกระชับมิตรแล้วเราไม่เตะมั่งเหรอ
ใช่ครับผม เราไม่มียกเลิกไปแล้วตอนแรกว่าจะเตะกระชับมิตรกับเชียงใหม่
อ่าเชียงใหม่
แต่เรายกเลิกไปเนื่องจากไม่พร้อม
อ่าตัว
ทางเชียงใหม่เขาพร้อมนะ
ตัวครอบครัวตัวเราเจ็บด้วย
อ่าตัวเราตัวผู้เล่นเราไม่พร้อม
อืม
อืม
ก็ว่ากันไป
ครับ
นะครับผมไปติดตามกันยี่สิบเก้านี้ไทยโอมาน
ครับผม
ครับผม
ไทยจะไปบอลโลกหรือไม่ต้องรอดูนะครับผมโอเควันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ
อ่ะ ครับผม
รักบอล live สวัสดีครับ
Rakball live สวัสดีครับ
And them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.